Good morning student ประถม five. Welcome back to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูบัวอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาทบทวนเนื้อหากันในเรื่อง Father's Day และ Mother's Day รวมทั้งคำตอบของแบบฝึกหัดที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันค่ะ ไปดูกันเลย Father's Day ก่อนอื่นเลยคุณครูขอทบทวนนะคะ Father's Day จำเจ้าขีดตัวนี้แล้วก็ S ได้ใช่ไหมคะ มันเรียกว่า apostrophe s ค่ะ Father เนี่ยแปลว่าพ่อใช่ไหมคะ และการที่มี apostrophe s เข้ามาเนี่ยก็คือใช้แสดงความเป็นเจ้าของ หรือแสดงถึงการย่อคำ ฉะนั้นคำว่า day ก็แปลว่าวัน พอรวมกันเป็น Father's Day ก็จะแปลว่าวันของพ่อนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมาของวันพ่อในประเทศไทยให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ วันพ่อของประเทศไทยเนี่ยคือวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เริ่มมีขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยการริเริ่มของคุณหญิงเนื้อทิพย์เสมรสุด นายกสมาคมผู้อาสาสมัคร และช่วยการศึกษาสัญลักษณ์ที่ใช้ในวันพ่อนะคะ คือดอกพุทธรักษา ซึ่งมีชื่ออันเป็นมงคล หลักการและเหตุผลที่มีการจัดตั้งวันพ่อแห่งชาติขึ้น เนื่องจากพ่อเป็นบุคคลผู้มีพระคุณและบทบาทสำคัญต่อครอบครัว สังคมที่ผู้เป็นลูกจะต้องเคารพเทิดทูนและตอบแทนพระคุณด้วยความกตัญญู สังคมควรที่จะยกย่องให้เกียรติและรำลึกถึงผู้เป็นพ่อ จึงถือเอาวันที่ ห้า ธันวาคมของวันของทุกปีเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นวันพ่อค่ะ ก็คือเขาต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีวันพ่อใช่ไหมคะ แต่ว่าวันพ่อของประเทศไทยเนี่ยไปโดยยึดถือวันของวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่นเอง ในวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ ภายหลังการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ได้มีประกาศจากรัฐบาลของประเทศไทยว่าวันพ่อแห่งชาติของประเทศไทยจะยังคงไว้ให้เป็นวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีต่อไปเหมือนเดิมส่วนนี้ก็คือภาพของดอกพุทธรักษาค่ะทุกคน จะเป็นดอกไม้สีเหลือง มีใบเป็นไม้ล้มลุกค่ะ แล้วก็ต้นของมันเนี่ยก็จะเป็นปล้องนิดนึงอ่ะ อ่า แล้วก็มีใบเรียวยาวสีเขียว เป็นเหมือนเปลวไฟเนาะสี แล้วก็มีลายจุดๆๆสีเหลืองบนดอกด้วยค่ะ มาที่งานที่ สิบเก้า นะคะ คุณครูก็คืออ่านให้ฟังไปแล้วนั้นทีนี้ คุณครูจะทบทวนให้ฟังเฉยๆว่าให้ทุกคนนะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับความแตกต่างของวันพ่อของไทยกับวันพ่อของประเทศอื่นๆ ตามที่คุณครูเล่าให้ฟังไปแล้วในบทเรียน ก่อนหน้าค่ะ ก็คือ งานที่ สิบเก้า คลิปที่ สิบเก้า นั่นแหละ อ่า มีของประเทศสหรัฐอเมริกา แคนาดา เยอรมนี รัสเซีย และแอฟริกาใต้ค่ะ ให้ทุกคนลองเปรียบเทียบมาเขียนเป็นภาษาไทยนะคะทำลงในสมุด แล้วก็สามารถถ่ายรูปส่งมาในอัลบั้มไลน์ได้เลยค่ะ มาส่วนถึงของวันวันแม่ใช่ไหมทุกคน วันแม่ Mother's Day เราก็มี apostrophe เหมือนเดิม ซึ่งคุณครูก็จะอธิบายเหมือนเดิมเลยค่ะว่า mother แปลว่าแม่ค่ะ apostrophe ก็ใช้แสดงความเป็นเจ้าของหรือแสดงถึงการย่อคำ และ day ก็แปลว่าวัน พอรวมกันเป็น Mother's Day ก็คือวันของแม่นั่นเองค่ะ ซึ่งวันแม่ของสากลเนี่ย ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า International Mother's Day แปลว่าวันแม่สากลค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะยึดถือเอาวันอาทิตย์ที่ สอง ในเดือนพฤษภาคม พูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ It is on second Sunday of May อ่า คุณครูเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วเนาะว่าการนับวัน นับยังไง ก็คือถ้านับวันแม่เนี่ยเราก็จะ วันแม่เป็นวันอาทิตย์ที่สองในเดือนพฤษภาคมนะคะ สมมุติว่าวันที่หนึ่งของเดือนพฤษภาคมอ่ะคือวันศุกร์ค่ะทุกคน วันที่สองก็คือวันเสาร์ใช่ไหมคะ แล้ววันที่สามก็จะคือวันอาทิตย์ นั่นจะเป็นวันอาทิตย์แรกในเดือนพฤษภาคมค่ะ ฉะนั้นวันอาทิตย์ที่สองของเดือนพฤษภาคมก็คือบวกไปอีกเจ็ดวัน นั้น ฉะนั้นเดือนพฤษภาคมนั้นก็คือวันที่สิบจะเป็น วันแม่สากลนั่นเองค่ะ เพราะเป็นวันอาทิตย์ที่สองอืม ในส่วนของความ เรื่องบทความเกี่ยวกับวันแม่นะคะ ที่คุณครูจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังและทุกคนสามารถทดลองอ่านตามได้ก็คือ Not all countries celebrate Mother's Day on the same day. In the U S A, people celebrate this day on the second Sunday of May. They give Mother's Day cards and flowers and take their mother out for a meal. แปลเป็นภาษาไทยนะคะ ไม่ใช่ทุกประเทศที่เฉลิมฉลองแม่ในวันแม่ในวันเดียวกันค่ะ ในประเทศสหรัฐอเมริกาผู้คนฉลองวันแม่ในวันอาทิตย์ที่ สอง ของเดือนพฤษภาคม พวกเขาให้บัตรอวยพรวันแม่ ดอกไม้ และก็พาแม่ของพวกเขาไปทานอาหารนอกบ้านค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ Only in Thailand has Mother's Day on August twelfth and also be Queen Sirikit birthday, first promulgated in the nineteen seventy-six. What about flowers? Jasmine flower is the symbol of Thai Mother's Day, and the official flower of Mother's Day is the red carnation. ไปดูคำแปลกัน เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นค่ะ ที่มีวันแม่เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคม และยังเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระราชินีสิริกิติ์พระพันปีหลวง ซึ่งมีประกาศใช้เมื่อปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ส่วนดอกไม้นะคะ ดอกมะลิคือสัญลักษณ์ของวันแม่ของไทยค่ะ แต่ในประเทศอื่นๆนั้นเขาให้เป็นดอกคาร์เนชั่นสีแดงคือดอกไม้ประจำวันแม่ค่ะ มาที่แบบฝึกหัดของเรานะคะ ก็คุณครูบอกไว้ว่าให้บอกความแตกต่างของวันแม่แห่งชาติกับวันแม่ของสากลจากเนื้อเรื่องลงในตารางทำลงในสมุดวิชาภาษาอังกฤษ ทีนี้คุณครูก็จะมาเฉลยให้ทุกคนดูค่ะ จากเนื้อหาตะกี้ใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นแล้วว่าวันแม่มีอะไรบ้าง วันแม่ ช่องแรกนะคะ เราก็จะบอก type of difference ก็คือประเภทของความแตกต่างนั่นเอง ประเภทของความแตกต่าง ประเทศที่คุณครูยกมาเทียบก็คือ country ใช่ไหมคะ ประเทศนะคะ มีสองประเทศ ที่คุณครูพูดถึงก็คืออเมริกากับประเทศไทย อ่ะ ที่เราก็ใส่ตรงนี้ไปค่ะ country country แปลว่าประเทศค่ะ ประเทศ ประเทศนะคะ พอเป็น National Mother's Day National ก็แปลว่าประจำชาติ อ่ะ เรามี เราเลือกอะไรเป็นประจำชาตินะ ของเราก็คือประเทศไทยค่ะ แล้วก็เขียน Thailand ออกเสียง accent ให้ถูกต้องนะคะ ออกเสียงว่า Thailand ส่วนประเทศที่คุณครูยกตัวอย่างมา International Mother's Day ซึ่งเป็นประเทศที่เริ่มวันแม่ของสากลน่ะ คือประเทศอเมริกาค่ะ คุณครูขี้เกียจให้ทุกคนเขียน The United States of America คุณครูจะให้เขียนแค่ America พอนะคะ มาส่วนที่สองค่ะ ความแตกต่างของมันคืออะไรอีกคะ วันที่ค่ะทุกคน อ่า วันที่นะคะ เราก็เขียนไปค่ะ ภาษาอังกฤษวันที่คือ date ของประเทศไทยเราคืออะไรคะ August ใช่ไหมคะ August สิบสอง สิบสอง นี่ใช้อะไรทุกคน ที เอช ใช่แล้ว แล้วของต่างประเทศล่ะคะ ก็คือ second Sunday of May เราก็เขียนคำว่า second ค่ะ เราจะต้องเขียนตัวเล็กนิดนึง โอ้โอตรงนี้อย่าลืมตัว n นะคะ Sunday of May ก็คือวันที่สัปวันอาทิตย์ที่สองของเดือนพฤษภาคมค่ะ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้ว ดอกไม้ทั้งสองทั้งสองประเทศต่างกันไหมคะ ต่างค่ะ ใช่แล้วเราก็เขียนว่า flower ออกเสียงว่า flower ไม่ใช่ flower นะคะ flower ประเทศไทยเราใช้อะไรคะ jasmine J A S M I N E เวลาถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันจะเขียนยังไง ให้เราสะกดออกมาดังๆเลยค่ะทุกคน แต่อย่าไปสะกดในห้องสอบนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ยินคำตอบด้วย อ่ะ และต่างประเทศล่ะคะ เขาใช้ดอกไม้อะไร red carnation ใช่ไหมคะ red carnation เท่านี้ละค่ะคำตอบที่ถูกต้องคืออันนี้เลย ทุกคนทำได้ดีมากค่ะ You are doing great. ทุกคนทำได้ยอดเยี่ยมมากที่เข้ามาศึกษาและดูเฉลยของวิดีโอนี้นะคะ คุณครูขอชื่นชมทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ถ้าตรวจคำตอบแล้วไม่ตรงกับที่เฉลยอย่างไรอย่าลืมแก้ไขให้ถูกต้องก่อนเอาไปส่งในอัลบั้มไลน์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย